คุณแน่ใจหรือไม่ว่าน้ำทิ้งที่คุณปล่อยออกมาผ่านข้อกำหนดมาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อมที่แสนจะเข้มงวด เรามาร่วมรักษาสิ่งแวดล้อมของเราด้วยระบบบำบัดน้ำเสียแบบ Onsite Microbial Membrane Reactor หรือ OMMR ซึ่งเป็นเทคโนโลยีบำบัดน้ำเสียที่มีประสิทธิภาพสูง ใช้พื้นที่น้อย ประหยัดพลังงาน เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อีกทั้งยังได้น้ำทิ้งที่มีคุณภาพสูง สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เช่น รดน้ำต้นไม้ เลี้ยงปลา น้ำชักโครก หรือล้างพื้น ด้วยกระบวนการทำงานแบบการเลี้ยงจุลินทรีย์และการกรองอยู่ในระบบเดียวกัน ด้วยการผสานการทำงานร่วมกับเครื่องผลิตหัวเชื้อจุลินทรีย์ Onsite Microbial Reactor หรือ OMR เป็นการศึกษาร่วมกับสวทช จุลินทรีย์ที่นำมาใช้สามารถย่อยสลายทั้งน้ำเสียปกติและน้ำเสียที่มีน้ำมันหรือไขมันเป็นองค์ประกอบได้อย่างดี สามารถผลิตหัวเชื้อจุลินทรีย์ได้มากถึง 1,000 ล้านเซลล์ต่อมิลลิลิตรทำให้ย่อยสลายสารอินทรีย์ได้รวดเร็วกว่าเดิม 2-3 เท่าแต่ใช้เวลาเลี้ยงเชื้อจุลินทรีย์สั้นเพียง 24 ชั่วโมงเท่านั้น และเมื่อน้ำเสียผ่านการย่อยสลายสารอินทรีย์จากเครื่อง OMMR จะผ่านการกรองจากเมมเบรนขนาด 0.4 ไมครอน ที่สามารถกรองของแข็งขนาดเล็กได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดเป็นระบบบำบัดน้ำเสียแบบ Onsite Microbial Membrane Reactor หรือ OMMR ทำให้น้ำสะอาดที่ได้มีค่ามาตรฐานน้ำเสียที่สามารถปล่อยลงสู่สาธารณะได้ และสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้อีกครั้งสะดวกสบายด้วยระบบแบบสำเร็จรูปพร้อมติดตั้งได้ทุกประเภทอุตสาหกรรมทำให้ประหยัดพื้นที่ในการก่อสร้างเหมาะสำหรับผู้ประกอบการที่มีพื้นที่น้อยเพิ่มขีดความสามารถของระบบเดิมโดยไม่ต้องสร้างบ่อเพิ่มตะกอนส่วนเกินต่ำระบบควบคุมดูแลง่ายประหยัดพลังงานและค่าใช้จ่ายอื่นๆสามารถนำเข้าระบบ RO สำหรับ Make Up Boiler Water ได้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมลดปัญหาน้ำเน่าเสียสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กรและหน่วยงานและสร้างความน่าเชื่อถือให้แก่ชุมชนรอบข้างได้อีกด้วยเรามาร่วมมือกันรักษาสิ่งแวดล้อมที่ดีให้อยู่คู่กับโลกใบนี้ต่อไปกันนะครับ ระบบบำบัดน้ำเสียแบบ OMMR